สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวครับ กำลังจะแว้นแล้ว รถ อุปกรณ์พร้อมแล้ว เหลือแต่คนครับส่งเครื่องก่อน แว้นไปวันนี้ไปเช็ค สายไฟให้หน่อยแล้วก็เดี๋ยวว่าลืมร้อย สายเอ่อไอ ไฟรั้วครับ ลงสวิตช์ลืมไปเส้นหนึ่ง ก็พอดีครับแป๊บหนึ่งไปยึดแหลกยึดอะไรด้วย แล้วก็จะพาเสือดำออกแว้นเหมือนเดิมครับผม ไปครับเดี๋ยวเจอกันที่ หน้างานครับ ครับผมตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยไปทำงานทำแป๊บเดียวครับผม ทำแบบ ยังไงล่ะ มีนิดเดียวครับฉาบก็ยังไม่เสร็จเลย ว่าจะไปยึดเหล็กก็ได้แต่เพิ่มสาย แล้วก็เช็คไฟ ข้างล่างครับกลัวว่ามันจะสลับกัน ก็พอดีเช็คเสร็จแล้วก็กลับเลย ก็ยังฉาบอยู่ครับผมสองสามอาทิตย์หนึ่งแล้ว ผนังด้านเดียวไม่เสร็จ เสียเวลาวิ่งไป ยังรออีก แต่วันนี้เสร็จพรุ่งนี้อีกวันสองวัน วันนี้อังคาร พุธพฤหัสศุกร์ มันก็ต้องจับเสียม อาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่งฉาบบนบ้านอีกหลังหนึ่งไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่า โอ้ เหนื่อยใจ ทำงานกันช้าช้าครับ รอเสียเวลา พอดีไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรวบรวบรวมส่งงวดงานก่อน ไม่ไหวกับว่าจะ รวมสักสองงวด ทั้งสองหลังไม่ได้เลย เนาะรอลูกสาวมารับครับเพิ่งจะถึงครึ่งทางเองแต่เดินมาถึงก่อนแล้วโทรบอกตั้งนานแล้ว ไหนก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยเนาะมาถึงไหนแล้ว เปิดเพลงเปิดอะไรกันครับเลย มาไปประมาณตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งครับผม ไปถึงนนก็แปดโมงเกือบครึ่ง ก็ทำงานอยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง วิ่งกลับมาชั่วโมงหนึ่ง ก็โอเคครับ เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วลูกสาวมารับ อ่าขับมาแล้วครับทุลักทุเลไปแล้ว <laughs> หมวกก็ไม่ใส่เอาร่มมาแต่ร่มกลางไม่ได้ครับ เรือมาแล้วครับ น้ำก็ลงไปเรื่อยครับ น่าจะ เดี๋ยวก่อน น้ำแข็ง อืม ครับลองฟัน แบบน้ำก็ลง น่าจะ พรุ่งนี้น่าจะเรือน่าจะถ่อไม่ได้แล้วล่ะ ดูมันลง เมื่อเช้ายังอยู่ประมาณนี้เลยครับ น่าลงเยอะครับเขาผักนั่นเห็นหญ้าเห็นอะไรหมดแล้ว อ่ะ สู้สู้
ร้อน
ร้อนนี่ไม่ใส่หมวกมาแล้ว
หงุดหงิดร้อนไม่ใช่
เอาร่มแล้วก็เอาหมวกมาด้วย นายดันมาเรื่อยๆ ฮะ
เอา ไปเนี่ยเอา ร้อนตูด เมื่อเช้าตีนเขี้ยว
ทำไม
เมื่อเช้าตีนมันเขี้ยว
ทำไม
ไม่รู้เล็บมันเอ้ยไม่ใช่เล็บ ตรงนิ้วมันเขี้ยว
อืม โอเค
ใครต่อรถร้อนไม่ไหว
อ๋อ โอ้
กด
โดน ติดพื้น
มันเอียง
กระไดโผล่ยัง
ฮะ
กระไดโผล่ยัง
จะโผล่แล้ว
ก็ว่ากันแหละดูมันลงเยอะกว่าเดิมเยอะ
มันเหลือนิดนึง เหลืออีกนิดนึง
เราใช้วิธีถอแล้ว ถอทอถอ อีกสองสามวันก็ เสือดำลุยแล้ว ได้เดินแล้วทีนี้ลุยแม่ง <laughs> รถใครรถมันเด้อ
ร้อนเลยกลางวันร้อนมากเลย
ร้อนนะดิ ถ้าว่าจะเอาสว่านมาทำข้างหลังก็เดี๋ยวดูก่อนถามแม่มันก่อน เดี๋ยวมันทำทำไม ขี้เกียจทะเลาะกับมัน จะต่อข้างหลังออกไงไม้ก็มีแล้วพอดีเรือน้ำมันขึ้นสูงนี้ นั่งได้
ต่อ ต่อตรงไหน ไอ้หลังบ้านอะ ตอกไว้
ต่อออกไปอีกมันแคบ ตากผ้าให้ได้เป็น ตอนเช้าก็ไปนอนเล่นได้ ตอนบ่ายก็
ตอนตอนไปตากป่า
โอ้ยไม่ได้พายได้ทอ ถ้าถึงก็ฉีดครั้งเดียวแล้วฉีดให้หมดเลย ผีมันตายมันหมดมันจะได้สบายสบาย เดี๋ยวก็เดินแล้ว มันท่วมไม่พาย ห้าสิบเซน
อืม กดละ
โอ้ยร้อน เดี๋ยวพี่ก็เดินอยู่ วันอังคารหน้าอังคารหน้าไม่ได้ไปน่าจะยาวอยู่ สองอาทิตย์นี้น่าจะได้หยุดงานอยู่ ยังไม่เสร็จถ้าเสร็จปุ๊บมันก็ไปจับเสียมอีกสามวันก็อาทิตย์นี้ก็หมดแล้วเสาร์อาทิตย์ก็หยุดจันทร์อังคารพุธพฤหัสฉาบข้างบนน่าจะเสร็จ ต้องไปจันทร์หน้านู่น จันทร์หน้าจันทร์อังคารสองวันจบข้างบน ก็รอมันอีกอาทิตย์หนึ่ง โอ้ยเหนื่อยใจทำงาน
ร้อน
ถึงบ้านแล้วโอเคขอ ครับก็ตอนนี้จะออกไปรับลูกสาวครับเอาขยะไปทิ้งด้วย แล้วเอา มือกล้องไปทิ้งด้วยทั้งขยะเลย แดดแจ่มเลยสี่โมงกว่าแล้วจะห้าโมง แล้วขยะไปทิ้งพอดีครับ น้ำก็ใส่บุตรแล้ว กำลังจะลุยได้แล้วขั้น ขั้นล่างสุดโผล่แล้วครับน้ำตอนมายังไม่โผล่เลยตอนนี้ก็โผล่อยู่ใต้ขั้นแล้วลงไปประมาณสองเซนกว่า ไม่ได้แทบจะไม่ได้ผ่านถ้าจะได้ถอน โอ้ลูกคอก ลูกคอกกินขี้เตย เตย
เตยมันเตยมันขู่หนูด้วยเมื่อวานนะตอนเราไป
เตย ขู่ได้โดนไม่พาย
ไม่รู้มันขู่หรือมันหายใจไม่ออก
แค่จับเนี้ย รู้กับปลาหมูนะ อ้วนปักเลย
ตอนแรกตัวมันยังเล็กอยู่เลย
กำลังดีเลย เดี๋ยวเข้าหน้าฝนแล้วมันก็ ไม่กินอาหารนะตอนนี้กินยุมยังร้อนมีฝนตกโอ้ยเข้าหน้าหนาว มันก็เลิกกินแล้วใช่จำศีลก็ไม่กินอาหารแล้ว
จำศีลเนาะ
มันสร้างไขมันตัวเองไง โอ้ยแสบตาต่อเรือขับรถ ไปทำงานก็แสบตาทั้งขาไปขากลับ พายเรือยังแสบตา เงินตะวัน อีกยาว งานการ อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลำบากนะดูทรงนะ
ได้เดินลุยแล้วแหละพวกเนี้ย
พรุ่งนี้ประมาณ ไม่ท่วมด้ามไม่พายเลย น่าจะลำบากแล้วพรุ่งนี้ <laughs> น่าจะได้เดินลากไอ้เค้กแล้ว
พี่เคมันน่าจะเดินแหละมันไม่น่านั่งเลยหรอกหรือเปล่า
ไม่เดินแล้วมันยังสูงอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวโป่งมันเปียก แม่เมื่อเช้า เกือบท่วมหลัง
<laughs> นี่เดินได้แล้ว
ตอนนี้เดินสบายเลย
สบายพอละ
ไอ้
ไอ้ตังมึงไม่ต้องวนเลย
<laughs> ตามมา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 
มันเป็นไอ้นี่ไงหมาแล้วทีเนี้ยมันผัด
เออ
ผัดขน
แล้วอีอีตุ่นไม่มา
เห็น มอง อยู่บนบกนั่นแหละ
อืม
ไอ้ตุ่นลุยไม่ได้ตุ่นมันท่วมหัวอยู่
ไม่ต้องไปรอมันหรอกรอมา
ไป ฝนมามืดเลยครับฝั่งนู้นนะคืนนี้น่าจะตกอีกแล้วล่ะ อยู่ทุ่งปลาออกเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็เหมือนทุ่งนาหน่อยแต่ก่อนเป็นทุ่งอ่า อะไรนะ ทุ่งต้นกก กกตำเสือ มาทำเสือครับเสือกกเสืออะไรนะ มาครับกับข้าวเย็นเราวันนี้โอ้โหดูดิแม่บ้านตักให้ซะเยอะเลยตัวเองหมดแล้ว มีปลาหมึก กับไก่ทอดครับแล้วก็ลาบหมู ไม่มีเด็กๆกินแล้วครับผมกินจบไปแล้วก็ ก็ประมาณนี้ครับผมกินข้าว ไม่รู้หมดหรือเปล่าไม่หมดก็เป็นอาหารปลา เห็นแล้ว อืมโอเค
เหนียว
ประมาณนี้ฮะ รอฟันออกหมดจะใส่ฟันปลอมกันแล้วเป็นตาเป็นยายหมดแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับผมก็กินข้าวกันไปเดี๋ยวสักพักก็จะได้นอนพักผ่อนครับ ก็มาเจอกันบรรยากาศตอนเช้าๆครับผมก็จะได้ปิดคลิปเนาะ มาเจอกันเช้าแล้วก็จะปิดคลิปเลยครับคลิปตั้งแต่เมื่อวานนะเนาะ ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผม เจอกันคลิปต่อไปปีต่อไปครับผมโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ